ตามติดชีวิตยายนะครับผม กับบรรยากาศเช้าๆนะครับ เราก็จะมาหายายเหมือนเดิมนะครับ เอากล้วย กับลูกสับปะรด มาให้ยายนะครับ กล้วยก็เป็นกล้วยนะครับของคะแนนจากพี่ดีมี่นะครับผม ส่วนลูกสับปะรดก็เป็นของพี่ใหญ่นะครับ โอ้ ไหนฟันยายดูฟันดิอ้าปากอ้า นี่ยายเออนี่อันนี้ของยาย ของฝากยายนะครับ มีลูกสับปะรดนะครับกับกล้วยนะครับ ได้เอามาให้ยายกินทุกวันทุกวันนะครับผม เช้าก็หนึ่งกะละมังนะครับเย็นก็หนึ่งกะละมังนะครับ ไปกินจากกล้วยจากอะไรเสร็จก็ เมนูเมนูต่อไปนะครับของคุณยายก็จะเป็น หญ้าบดนะครับ ก็ทำให้ยายกินแบบนี้นะครับผมเป็น กิจวัตรประจำวันนะครับ ให้ยายกินทุกวันนะครับทุกวันเลย นะครับ เล่นดินนะครับ นี่เล่นดินเล่นอะไรนะครับหรือว่าเมื่อคืนก็นอนนะครับผม แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ แต่มาดูแล้วก็ไม่กล้าเดินมาใกล้ๆนะครับเดี๋ยวยายตื่นนะครับถ้ายายตื่นแล้วยายจะไม่นอนนะครับ กล้วยนะครับ ขอบคุณพี่ดีมี่นะครับนะครับที่ให้คะแนนซื้อกล้วยนะครับผมนะครับแล้วขอบคุณ พี่ใหญ่นะครับที่ ให้ลูกสับปะรดนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ดูยายไก่กินกล้วย กล้วยน้ำว้าสุกนะครับผม กับลูกสับปะรดนะครับ ยายของเราก็ยังสวยอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับควานโต๊บจะพาไป ควานโต๊บจะพาไปดูที่อยู่ใหม่ยายนะครับ ว่าจะน่าอยู่หรือเปล่านะครับผม ที่อยู่ใหม่จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวจะไปกันเลยนะครับผมครับ ไปห่อข้าวก่อนนะครับไปห่อข้าว ปีนกินข้าวเที่ยงอยู่นู่นนะครับผมนะครับต้องห่อข้าวทำกับข้าวไปด้วยนะครับผม เจอกันที่สวนใหม่นะครับผม ครับมาดูที่กันนะครับนี่ที่อยู่ใหม่ของคุณยายนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้าที่จะทำร้านกาแฟนะครับในที่พัก นู่นนะครับ ที่กว้างขวางนะครับ ตรงนั้นก็เป็นสนามกอล์ฟนะครับผม ข้างล่างเป็นสนามกอล์ฟนะครับ ติดสนามกอล์ฟเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นที่ยายนะครับ ที่อยู่ใหม่ของคุณยายแสงเดือน อันนี้คือด้านหน้านะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับด้านหน้า ขนแต่ของมาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหลังกันเลยครับนี่ป่าหญ้านะครับ ไปดูข้างหลังกันเลย ถึงครึ่งสวนแล้วนะครับผม หญ้าเต็มเลยนะครับ ไม่รู้จะกล้าเอายายมาผูกหรือเปล่านะครับ นี่มาดูศาลเจ้าที่กันนะครับ ศาลเจ้าที่ก็มาทำไว้ นี่กลางสวนเลยนะครับ สาธุนะครับ พ่อแก่แม่แก่นะครับ ปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าฐานนะครับ ก็ให้ลูกหลานย้ายมาอยู่ใหม่ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับผมนะครับ ให้สุขภาพร่างกายลูกหลานแข็งแรงนะครับ สุขภาพคุณยายแข็งแรงนะครับ ให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขนะครับผมนะครับ ลูกหลานขอมาพึ่งใบบุญนะครับผมนะครับขอมาอาศัยอยู่ด้วย นะครับผม หลานอยู่ดีอยู่เย็นเป็นสุขครับผมสาธุ เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อนะครับเราไปดูข้างหลังกันนู่นเลยนะครับ ที่เราอยู่นะครับไปเลย ถึงข้างหลังแล้วครับ ถึงข้างหลังแล้วครับโอ้เหนื่อยเหมือนกันครับ นู่นนะครับข้างหน้านู่นครับต้นมะพร้าวครับ กว่าจะเดินมาถึงข้างหลังโอ้ตายเหนื่อย แดดร้อนครับ นี่นะครับ ที่ควานอยู่นะครับผม วันนี้ได้เทปูนนะครับ เทปูนเทฐานนะครับ วันนี้ เทปูนต่อหม้อนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จ หัวหน้าคุมงานนะครับ เสร็จแล้วครับทีต่อหม้อเสานะครับ นี่ควานอันนะครับ เต็มที่เลยวันนี้ครับ เป็นควานช้าง กับขายน้ำนะครับ วันนี้ <laughs> มาเทปูนนะครับ สุดยอดเลยครับผม นี่คือที่อยู่ใหม่ของคุณยายนะครับ ผมฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ให้กำลังใจคุณยายด้วยนะครับ ผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ